สวัสดีค่ะ ป้าวาพาม่วนนะคะ คลิปนี้ป้าวามีดอกไม้สวยๆมาอวดนะคะ เป็นดอกกล้วยไม้ป่า เป็นราชินีของพงไพรนะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวป้าวามีมาอวด เป็น กว่าจะได้ดูดอกเธอนะคะ กว่าจะได้ดูดอกเธอนี่ต้องคอยเป็นปีเลยนะคะ แล้วเธอก็จะออกดอก เฉพาะเดือนเมษานะคะเอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้เดือนอะไรเนี่ย เดือนกุมภา เดือนกุมภาเนาะ กุมภามีนาเมษา เขาจะออกช่วงนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ กล้วยไม้ของป้าวา ช้างกะนะคะ น้องเขาชื่อช้างกะ มีทั้งหมด5ช่อเลยนะคะ มีทั้งหมด5ช่อนะ ทางนี้2นะคะ ทางนี้2ช่อ ทางนี้2ช่อนะคะ ส่วนทางนี้3ช่อนะคะ มีทั้งหมด5ช่อนะคะ ปีหนึ่ง นางก็จะออกดอกให้เชยชม ครั้งหนึ่ง จะออกในช่วงเดือนกุมภามีนาเมษานะคะ กว่าจะออกดอกนี่ก็ใช้เวลานานมาก กว่าจะบานนะคะ ใช้เวลานานมาก อันนี้ช่อนี้ยังไม่บานเนี่ย แต่อี4ช่อเนี่ยบานหมดละ กว่าเธอจะบานนี่เธอใช้เวลานานมากนะคะ พอเธอบานเสร็จแล้ว กว่าเธอจะร่วงโรย เธอก็ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะ เธอก็ให้เวลาเชยชมนานมาก ป้าวาก็จะมองเช้ามองเย็น โดยเฉพาะกลิ่นของเธอนะคะ หอมมากเลยนะคะ นี่กำลังถ่ายวิดีโออยู่นี่ก็ให้กลิ่นหอมชวนชมเชยชมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก ปลูกไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ป้าวาก็ปลูกแบบ ธรรมชาติ ปลูกแบบใส่ กระถางพลาสติก กระถางพลาสติก แล้วก็เอากากมะพร้าวใส่ในนี้ค่ะ ใส่ในกระถางเนาะ มีกากมะพร้าวแล้วก็ผูกติดกับต้นไม้นะคะ ของป้าวานี่ก็ มันก็จะ เนี่ยได้กิน ดูมดแดง ได้กินน้ำจากต้นมะม่วงนะคะ ผูกติดกับต้นมะม่วง แล้วก็มดแดงก็เยอะๆเนาะ มดแดงก็มาเชยชมดอกกล้วยไม้ด้วยนะคะเนี่ย เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะ ปุ๋ยเปื่อยป้าวาก็ไม่ได้ใส่นะเนี่ย ใส่แต่กากมะพร้าวแล้วก็รดน้ำนานๆก็รดทีเนาะ นานๆก็รดที เห็นไหมคะเพื่อนๆว่ามันสวยมาก สวยยังไม่พอนะคะ ยังมีกลิ่นหอมอีก เพื่อนๆดูเลยว่าสวยงามจริงๆ เรียกว่าเอามาอวดก็ได้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมาก็มีหลายต้นอยู่ ยังไม่เคยแบบออกช่อเยอะขนาดนี้ ต้นนี้ออกช่อเยอะมากเลยค่ะ ออกช่อประมาณ ออกช่อตั้ง5ช่อเนาะ ออกช่อตั้ง5ช่อ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าวามั่งนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวาด้วยนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ